คือผมอายุเกือบหกสิบปีแล้ว แต่ว่าพื้นที่ทำนาปรังนาเป็นเขตพื้นที่เขื่อนไง แต่ว่านี่ไม่ใช่อดแล้วนะครับไร่ละตันไม่อยู่แล้วครับนี่
มีเทคนิคและวิธีการสร้างที่ให้ปลาวางไข่แบบธรรมชาติ
นายใช้ทางใช้ที่บ่ครับ
ครับ
กอทำไมกอมันแตกใหญ่จังนี่ผมเพิ่งเคยเห็นนี่แหละนี่โอ้ ดีกว่าหน้าปีนะนี่
ยางพารา เน่าสลายเพื่อที่จะ เป็นปุ๋ยให้ทุเรียนยอดออกมารากเขาก็เริ่มหากินได้เต็มที่
ก็ต้นเล็กก็สุด ถ้าดีก็ยี่สิบเจ็ดเจ็ดเจ็ดมันจะเร่งลำต้นอย่างเดียวเพราะมันยังไม่มีลูกใส่สูตรเสมอไปก็เท่านั้น
สุดาฟาร์มออร์แกนิกนี่เป็นพื้นที่การเรียนรู้จริงๆต้นแบบจริงๆนะครับ
ครับสวัสดีครับ ช่อง YouTube สุดาฟาร์มพบกับพี่น้องเช่นเคยนะครับวันนี้ ก็เป็นบรรยากาศเช้าๆนะครับเรามาแลกเปลี่ยนเรียนรู้ เกี่ยวกับเรื่องกล้วยนะครับ พี่น้องครับ เดี๋ยวนี้กล้วยนะครับ จะเป็นโรคตายพราย นะครับแต่พี่น้อง ไปมองประเด็นแต่ว่าโรค นะครับแต่ไม่ได้มาย้อนดูว่า กล้วยที่เราดูแลนั้นนะครับ มันขาดความอุดมสมบูรณ์ ขาดการดูแลนี่แหละครับ เป็นปัจจัยหลักเป็นสาเหตุแรกเลยนะครับที่ทำให้โรค ตายพราย เข้ามาอยู่ในต้นกล้วยนะครับ ตามที่ผมสังเกตดูนะครับ เดี๋ยวจะพาพี่น้องมาดูต้นกล้วย นะครับที่ผมปลูก ดูแลอย่างดีนะครับ จะไม่เป็นโรคตายพรายหากว่าเราดูแลกล้วยดีๆกล้วยมันก็เหมือนคนนะครับคนเราหาว่า ได้ออกกำลังกายได้ทานอาหารให้ครบห้าหมู่ นะครับ แล้วก็มีภูมิต้านทานโรคก็จะไม่เข้ามา เบียดเบียนเหมือนกันกล้วยก็เหมือนกันนะครับ เดี๋ยวเรามาดูสาเหตุนี้เองนะครับที่กล้วย เป็นโรคตายพรายเราไปดูด้วยกันนะครับ วันนี้พาพี่น้องมาแลกเปลี่ยนเรียนรู้นะครับ ตามที่ประสบการณ์ผมเคยดูแลต้นกล้วยนะครับ ว่าสาเหตุที่กล้วย ติดโรคกล้วยตายพรายนะครับส่วนมากมาจากสาเหตุนี้เองนะครับพี่น้อง นี่แหละครับกล้วยทั้งสวนไม่เคยโดนน้ำเลยนะครับพี่น้อง เมื่อไม่โดนน้ำ ไม่เคยมีน้ำนะครับในช่วงแล้งนะครับ กล้วยตายพรายชอบ เกิดในช่วงแล้งก็เนื่องจากว่าในช่วงแล้งนี้มันขาดน้ำ เมื่อขาดน้ำเสร็จนะครับ กล้วยเขาก็เหี่ยวเฉา แล้วก็ใบเหลืองแล้วก็ตายนี่แหละครับพี่น้อง เพราะฉะนั้นพี่น้องหากว่าไม่อยากให้กล้วย มีโรคกล้วยตายพรายนะครับ ก็ต้องหมั่นดูแลรดน้ำใส่ปุ๋ย นะครับ พี่น้องครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูสวนที่ผมปลูกใหม่ๆนะครับ จะไม่มีแนวโน้มจะเป็นโรคกล้วยตายพรายเลยนะครับ เนื่องจากว่า ผมได้ดูแลอย่างดีนะครับ รดน้ำทุกวันตอนเย็น นะครับ แล้วก็กำลังสวยนะครับ สวยขึ้นทุกวัน สวยขึ้นทุกวัน ทุกวัน ทุกวัน เดี๋ยวพาพี่น้องปาดูนะครับ นี่แหละครับ ต้นเหตุจริงๆ ที่ทำให้โรคกล้วยตายพรายเกิดขึ้นในต้นกล้วย เนื่องจากว่า ขาดน้ำขาดปุ๋ยนั่นเองนะครับ หรือมีแต่ปุ๋ยไม่มีน้ำ ก็เป็นโรคกล้วยตายพรายได้นะครับ จึงนำเสนอให้พี่น้อง ได้รับรู้เดี๋ยวเราไปดูด้วยกันนะครับ นี่แหละครับเป็นเทคนิคและวิธีการปลูกและดูแลกล้วยให้ปลอดจากเชื้อ โรคกล้วยตายพรายนะครับ อาพี่น้องครับก็คือความสมบูรณ์ของกล้วยนั่นเอง ไอความสมบูรณ์ของกล้วยนี้มาจากไหนนะครับ ก็มาจากการรดน้ำการใส่ปุ๋ย การใช้เศษวัสดุนะครับ เพื่อให้ ต้นกล้วยเขามีภูมิต้านทาน และเขาก็จะเจริญเติบโตพร้อมที่จะให้ผลผลิตให้เรานะครับ ผมสังเกตดูนะครับ กล้วยที่เป็นโรค ตายพรายนะส่วนมากกล้วยที่เราปล่อยปละละเลยนะครับ ไม่ใส่น้ำไม่ใส่ปุ๋ยไม่ดูแลนะครับ แล้วเขาก็จะอ่อนแอนะครับ เมื่อต้นกล้วยอ่อนแอแล้วนะครับ เขาก็จะเป็นโรคกล้วยตายพราย เดี๋ยวพาพี่น้องมาดูกล้วยในสวนผมนะครับ เพิ่งปลูกใหม่ๆ อ่าพี่น้องมาดูนะครับ นี่แหละครับกล้วย เป็นกล้วยพันธุ์ ที่ผมคัดสรรมาอย่างดีนะครับ นะครับ อันนี้ก็เป็นกล้วยหอมนะครับ อาพี่น้องครับ เราต้องดูแลนะครับ เศษวัสดุก็ใส่ ในโคนต้น แต่อันนี้ผมก็ปลูกตะไคร้หอม ผมปลูกเพื่อไล่แมลงไล่หนอน นะครับ จะมีตะไคร้หอมทุกจุดเลยนะครับ เพราะว่า ผมเชื่อเลยว่าบางทีหนอนก็จะ มาวางไข่ ในใบกล้วยนะครับ นี่แหละครับ ผมก็รดน้ำ วันละหนึ่งครั้งนะครับ ก็พี่น้องดูได้นะครับ เขาสวยขึ้นทุกวัน นะครับ นี่แหละครับ ข้อสำคัญก็คือเศษวัสดุ พวกเศษฟางเศษนี่แหละครับ เนี่ยปุ๋ยทั้งนั้นเลยนะครับ พี่น้อง ที่ชาวบ้านเขาทิ้ง ผมก็เลยหามานะครับ ที่ทำแบบนี้นะครับ กล้วยตายพรายก็จะไม่กล้าเข้าใกล้เลยนะครับ ก็สังเกตดูนะครับ เขาเริ่มสวย ต้นนี้อวบกว่าเพื่อนนะครับอันนี้เป็นพันธุ์เตี้ย น้ำว้าพันธุ์เตี้ยนะครับ ดอกมาเยอะแต่ก็มีปุ๋ยเพียงพอมีน้ำเพียงพอเขาก็อยู่ได้นะครับพี่น้องครับ อย่างนี้ทุเรียนกำลังสวยนะครับ พี่น้องดูได้นะครับทุเรียน นะครับ ก็ปลูกไปเรื่อยๆนะครับประมาณ สองปีกว่าๆคงจะเต็มเต็มพื้นที่ ในเนื้อที่บริเวณบ้าน นะครับ อันนี้ก็กำลังให้ผลผลิตนะครับกล้วยน้ำว้า ผมตั้งใจว่าจะขยายเองนะครับแต่ยังไม่มีเวลา นี่นะครับพี่น้อง ก็ดูแลเขาแบบนี้ กล้วยตายพรายไม่กล้ามานะครับโรคตายพราย นะครับ ก็จากช่อง YouTube สุดาฟาร์มออร์แกนิกไทยแลนด์นะครับ วันนี้ก็ ให้พี่น้องได้ดูได้ชมการดูแลกล้วยนะครับเพื่อให้ปลอดจาก โรค ตายพรายนะครับ วันนี้เอาแค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ